หอยนางรมกระทะร้อนเธอว่าหอยทอดอะใช้น้ำมันเท่าไหร่
ครับ โหท่วมอ่ะ10 50 40 50อ่ะ
หอยทอดหนึ่งจาน ฉันว่า 70 70กรัม
70เลยเหรอ โอ้ย70นี่ท่วมเลยนะมันก็เป็นไปได้
เพราะเขาเทตอนทำอะ
หมดขวดอ่ะ
เธอเคยทำหรือเปล่าหอยทอดอะ
ไม่เคยหอยทอดไม่เคย advance ไปหน่อย
เออฉันก็ไม่เคยเหมือนกัน มาดูกันนะคะว่าเท่าไหร่ เริ่มต้นอยู่ที่ 771 กรัม หอยนางรมกระทะร้อนที่หนึ่งค่ะ รบกวนใช้เป็นน้ำมันอันนี้ได้ไหมคะ ครับผม เบาเลยอ่ะเธอ ก็คือหนึ่งขวดอะทำได้3-4จานอะมาดูว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่นะ 625 จาก 771 เหลือ 625 ค่ะ ก็คือจานนี้ 146 ค่ะ
146เลยเหรอ
เออ คือแบบท่วมๆมันไม่ได้อยู่ในนี้ทั้งหมด
ขวดอ่ะ แต่ว่ามันดูอร่อยนะ
ก็กินค่ะไป 146
ไม่อยู่นี้หมด
อาจจะอยู่ในนี้แค่ 46 แต่ก็เยอะอยู่ดี ไม่น่าล่ะ ก็ว่ากินอาหารจานเดียว แต่ว่าทำไมอ้วน แล้วเวลาปกติมันไม่ได้กินแค่นี้ไง เราก็จะกินแบบ 5 จานอะเห็นปะ
กินข้าวอ๋อ
ไปออกกำลังกายใช่ปะก็ออกไปแค่100แคล
อืมอร่อย
อร่อยมาก
อ่า
เรื่องนึงอะแค่50
ครับ
กรัมก็450กิโลแคล
โอ้ my god
เยอะมากอะ
วิ่งเป็นชั่วโมงอ่ะ
แต่มันอร่อยอะกินเถอะกินแต่พอประมาณ